คราวหนึ่งพระมหาโมคคลานะกับพระลักขณะลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นอชคระเปรตนั้นมีอัตภาพใหญ่ยาวมากด้วยจักษุทิพย์ เปลวไฟตั้งขึ้นจากศีรษะของเปรตนั้นแล้วลามไปจนถึงหาง เปลวไฟตั้งขึ้นแต่หางลามถึงศีรษะ ตั้งขึ้นจากหางและหัวแล้วลามไปถึงกลางตัว พระมหาเถระผู้เลิศทางฤทธิ์เห็นเปรตนั้นแล้วยิ้มแย้ม พระลักขณะจึงถามถึงอาการที่ยิ้ม พระมหาโมคคลานะจึงว่า ผู้มีอายุเวลานี้มิใช่การพยากรณ์ปัญหาท่านค่อยถามข้าพเจ้าในสำนักพระศาสดาเถิด พระเถระทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ได้อาหารพอแก่ความต้องการแล้ว ฉันณที่อันสะดวกด้วยน้ำแห่งหนึ่งแล้ว ได้เวลาสมควรจึงพากันไปเฝ้าพระศาสดาณที่นั้นพระลักขณะได้ถามพระมหาโมคคลานะขึ้นอีก พระเถระผู้อัครสาวกฝ่ายซ้ายได้กล่าวว่า ผู้มีอายุข้าพเจ้าเห็นเปรตตนหนึ่งอัตภาพใหญ่ยาวเหลือเกิน มีไฟไหม้ทั่วตัวข้าพเจ้ายิ้มแย้มเพราะคิดว่าเปรตผู้มีอัตภาพเห็นปานนี้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเลย พระศาสดาทรงสดับคำนั้นแล้วทรงชื่นชมตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกของเรามีจักษุแล้ว ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเราเคยเห็นแล้วที่โพธิมณฑลเมื่อเราตรัสรู้ใหม่ๆทีเดียว แต่เราไม่พูดเพราะเกรงว่าเมื่อเราพูดออกไป ผู้ใดไม่เชื่อก็จะเป็นโทษเป็นภัยแก่ผู้นั้น ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราได้มหาโมคคลานะสาวกของเราเป็นพยานแล้ว ดูก่อนผู้แสวงสัจจะ คำของพระอริยะนั้นใครฟังแล้วไม่เชื่อและติเตียนหรือมีความเห็นเป็นปฏิปักษ์ย่อมเป็นบาปมาก เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าผู้ใดไม่เชื่อคำของเราพึงเป็นโทษแก่ผู้นั้น ดังนี้การมีความเห็นเป็นปฏิปักษ์ต่อความเห็นของพระอริยะนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็โทษอันใดเล่าจะร้ายแรงเท่ามิจฉาทิฏฐิ เมื่อพระศาสดาตรัสดังนั้นแล้วภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญเปรตนั้นได้ทำกรรมอะไรไว้จึงต้องมาเสวยผลกรรมอันทารุณแสบเผ็ดเห็นป่านนี้ ภิกษุทั้งหลายพระศาสดาตรัส เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังเถิด เราจักเล่าให้ฟังณบัดนี้ ในอดีตกาลเมื่อกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เศรษฐีคนหนึ่งชื่อสุมงคลมีจิตเลื่อมใสสร้างวิหารถวายในเนื้อที่ประมาณยี่สิบอุสภะ วิหารนั้นประณีตมากพื้นปูด้วยทองคำเศรษฐีบริจาคทรัพย์เป็นอันมาก เมื่อสร้างเสร็จแล้วให้มีการฉลองเป็นการใหญ่ วันหนึ่งท่านสุมงคลเศรษฐีไปเฝ้าพระศาสดาแต่เช้าตรู่เห็นโจรคนหนึ่งนอนเอาผ้ากาสายะคลุมศีรษะ เท้านั้นเปื้อนโคลนอยู่ณศาลาแห่งหนึ่งใกล้ประตูเมืองจึงกล่าวขึ้นว่า เจ้าคนนี้เท้าเปื้อนโคลนคงเป็นคนเที่ยวเตร่กลางคืนแล้วมานอนเป็นแท้ โจรเปิดหน้าเห็นเศรษฐีแล้วคิดในใจว่า เอาเถอะเราจะจัดการกับเศรษฐีคนนี้ให้หายแค้น ดูเถิดคนเลวคนชั่วเขาพูดเพียงเท่านี้ก็ผูกอาฆาตทำทารุณกรรมต่างๆมากมาย ต่อมาโจรคนนั้นได้ลอบเผานาของเศรษฐีเสียเจ็ดครั้งลอบตัดเท้าโคในคอกเจ็ดครั้งเผาเรือนเจ็ดครั้งแม้กระนั้นก็ไม่อาจให้ความแค้นเคืองดับได้ เขาเข้าไปตีสนิทกับคนรับใช้ของเศรษฐีแล้วถามว่า อะไรเป็นสุดที่รักของเศรษฐี ได้ทราบว่าอะไรอะไรจะเป็นที่รักยิ่งกว่าวิหารที่สร้างถวายพระกัสสปะทศพลเป็นไม่มี เช้าวันหนึ่งเมื่อพระศาสดาเสด็จออกไปบิณฑบาต โจรนั้นลอบเข้าไปทุบหม้อน้ำดื่มน้ำใช้เสียสิ้นแล้วจุดไฟเผาพระคันธกุฎี เศรษฐีได้ทราบข่าวนั้นรีบออกไปดูเห็นพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้หมดแล้ว มิได้เสียใจเลยแม้นิดเดียวกลับแสดงอาการยินดีปรบมือเป็นการใหญ่ ประชาชนผู้ยืนดูอยู่เห็นอาการของเศรษฐีเช่นนั้นสงสัยยิ่งนักจึงถามว่า ท่านเศรษฐีท่านสละทรัพย์เป็นอันมากสร้างพระคันธกุฎี เมื่อพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้เหตุไฉนท่านจึงแสดงความปราโมทย์ยิ่งนักเล่า เศรษฐีตอบว่า ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าได้ฝังทรัพย์ไว้ในพระศาสนาจำนวนมากเป็นทรัพย์ที่ยั่งยืนมั่นคง ไม่สาธารณะแก่คนทั้งหลาย อันไฟเป็นต้นทำอันตรายไม่ได้ เมื่อพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้แล้วข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าจะได้สละทรัพย์ทำใหม่อีก คงจะได้บุญกุศลเพิ่มขึ้น ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าคิดดังนี้จึงยินดียิ่งนัก ดูเถิดดูคนดี มีจิตฝักใฝ่ในบุญกุศลถูกทำลายอย่างนี้แล้วก็หาคิดท้อถอยไม่ คิดเห็นเป็นโอกาสได้สร้างบุญใหม่ คนมีใจหนักแน่นเป็นอย่างดีส่วนคนใจไม่มั่นคงท้อถอยง่าย แม้ยังไม่มีใครทำลายเพียงแต่มีอุปสรรคในการงานเล็กน้อยก็ท้อถอยเสียแล้ว เศรษฐีได้สละทรัพย์จำนวนมากสร้างพระคันธกุฎีใหม่สวยงามและประณีตอย่างเดิม โจรเห็นดังนั้นคิดว่าถ้าเราไม่ฆ่าเศรษฐีนี้เสียก็ไม่อาจยังความแค้นของเราให้ดับได้ เอาเถอะเราจะฆ่ามันเสีย ดังนี้แล้วพกกริชซ่อนไว้เดินเตร่อยู่ในบริเวณวิหารตั้งเจ็ดวันก็ไม่ได้โอกาสฆ่าเศรษฐี ฝ่ายท่านเศรษฐีถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขตลอดเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดนั่นเองเขาถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ บุรุษผู้หนึ่งเผานาของข้าพระองค์เจ็ดครั้งตัดเท้าโคในคอกเจ็ดครั้งเผาเรือนเจ็ดครั้ง แม้พระคันธกุฎีที่ถูกเผาไปแล้วก็คงเป็นเจ้าคนนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์มิได้มีจิตแค้นเคืองในตัวเขา ข้าพระองค์ขอให้ส่วนบุญในทานนี้แก่เขาก่อนพระเจ้าข้า โจรได้ยินคำนั้นแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นในใจว่า โอ้เราทำกรรมหนักเสียแล้วหนอ เศรษฐีนี้มิได้มีความแค้นเคืองในเราเลย กลับให้ส่วนบุญแก่เราก่อนคนอื่นเสียอีก เราคิดประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายเสียแล้ว กรรมของเราหนัก ไม่สมควรเลย ถ้าเราไม่ขอขมาต่อบุคคลผู้เช่นนี้เทวทันพึงตกลงบนกระหม่อมของเราเป็นแน่แท้ ดังนี้แล้วหมอบลงแทบเท้าของเศรษฐีพลางกล่าวว่า ท่าน ขอท่านได้โปรดอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อะไรนี่ เศรษฐีถามมีอาการพิศวงเป็นอันมาก โจรได้เล่าความทั้งปวงให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีระลึกได้ถึงเรื่องที่ตนเคยพูดเช้าวันหนึ่งจึงขอร้องให้โจรอภัยโทษให้แก่ตนด้วย ลุกขึ้นเถิดท่าน เราอดโทษคือให้อภัยท่านแล้ว โทษอันใดของเรามีอยู่ขอท่านจงอดโทษนั้นแก่เราด้วย ข้าแต่นายโจรกล่าว ถ้าท่านอดโทษแก่ข้าพเจ้าจริงดังว่าแล้วขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยบุตรและภรรยาเป็นทาสรับใช้ในเรือนของท่านด้วยเถิด เศรษฐีนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า เรากล่าวคำเพียงเท่านั้นเจ้ายังทำกับเราได้ถึงเพียงนี้ ถ้าเจ้าไปอยู่ในเรือนของเราเราจะพึงว่ากล่าวอะไรแก่เจ้าได้ ไปเถิดเราอดโทษให้เจ้าแล้วเราไม่มีการงานอะไรที่จะใช้เจ้าในเรือนของเรา โจรนั้นทำกรรมหนักถึงป่านนั้นแล้วเมื่อสิ้นชีวิตไปบังเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่ในอเวจีสิ้นกาลนาน ในการบัดนี้เกิดเป็นอชัคระเปรต หรือเปรตซึ่งมีร่างเป็นงูถูกไฟไหม้อยู่ที่ภูเขาคิชกูฏด้วยเศษวิบากกรรมของมันเอง พระบรมศาสดาตรัสต่อไปว่า คนพาลทำกรรมชั่วอยู่ย่อมไม่รู้สึก คนเขลานั้นย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมชั่วของตนดุจถูกไฟไหม้ ดูก่อนผู้แสวงบุญ คนชั่วเมื่อขณะทำชั่วอยู่และกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเขากระยิมยินดีว่าเขาเก่งกาจสามารถทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไร ไม่มีใครกล้าทักท้วงเขายิ่งเหิมเกริมทำชั่วต่อไปอย่างเมามัน แม้ผู้หวังดีจะตักเตือนท้วงติงก็ดูหมิ่นผู้ตักเตือนนั้นว่าเป็นผู้เยาว์กว่าบ้างมีศักดิ์น้อยกว่าตนบ้าง เขาหลงตนหลงอำนาจวาสนาอันเป็นของชั่วคราว แต่เมื่อใดกรรมชั่วอันเขาสั่งสมวันละน้อยเพิ่มพูนมากขึ้น และวิบากแห่งกรรมดีแล้วเก่าก่อนก็ร่อยหรอลงวันละน้อยจนหมดสิ้น ไม่มีแรงต้านทานอีกแล้ว เมื่อนั้นเขาต้องเสวยผลกรรมอันทารุณแสนเผ็ด และไม่มีสิ่งใดทัดทานได้ เมื่อนั้นแหละเขาย่อมรู้สึกตัวแต่แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้ว อีกคราวหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะและพระลักขณะ ลงจากภูเขาคิชกูฏเช่นกัน พระมหาโมคคัลลานะแสดงอาการยิ้มแย้มทำนองเดียวกับที่กล่าวแล้วในเรื่องอชัคระเปรตณสำนักพระศาสดาพระลักขณะถามขึ้น พระมหาโมคคัลลานะจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นอหิเปรตตนหนึ่ง มีอัตภาพใหญ่ยาวเป็นอันมากศีรษะของมันเหมือนศีรษะมนุษย์แต่อัตภาพอื่นๆของมัน เหมือนงูถูกไฟไหม้อยู่ทั่วตน พระศาสดาตรัสว่าแม้เปรตนี้พระองค์ก็เคยทรงเห็นแล้วในวันที่ทรงบรรลุพระสัมโพธิญาณ แต่ไม่ตรัสบอกใครเพราะทรงเอ็นดูต่อหมู่สัตว์ว่า ผู้ใดไม่เชื่อคำของเราความไม่เชื่อของเขานั้นจะเป็นโทษแก่เขา ภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงบุพกรรมของเปรตนั้น พระพุทธองค์ตรัสเล่าให้ฟังดังนี้ ในอดีตกาลในเมืองพาราณสีประชาชนชาวเมืองช่วยกันสร้างบรรณศาลาหลังหนึ่งถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าใกล้ฝั่งแม่น้ำ พระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปบิณฑบาตในเมืองเนืองนิด แม้พวกชาวเมืองก็ถือของหอมดอกไม้เครื่องสักการะไปสู่ที่บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งเช้าและเย็น ชายชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง มีนาอยู่ในหนทางที่ชาวเมืองเดินไปมาสู่ที่บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้า ชาวเมืองได้เหยียบย่ำนาของเขาแม้เขาห้ามอยู่บ่อยๆว่าขอพวกท่านอย่าเหยียบนาของข้าพเจ้าก็หาสำเร็จประโยชน์ประการใดไม่ ชาวนาผู้นั้นคิดว่า ถ้าบรรณศาลาของพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่พึงมีในที่นี้ไซ ชนทั้งหลายก็จะไม่เหยียบย่ำนาของเรา เขาตกลงใจจะทำกรรมอันน่าหวาดเสียวคือการเผาบรรณศาลา เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าออกไปบิณฑบาตในเวลาเช้า เขาไปที่บรรณศาลาทุบหม้อน้ำและภาชนะเครื่องใช้แล้วจุดไฟเผาบรรณศาลา เมื่อกลับจากบิณฑบาตพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นไฟไหม้บรรณศาลาอยู่ ท่านมิได้มีความเดือดร้อนหลีกไปแล้วตามอัธยาศัย ฝ่ายมหาชนมาสู่ที่บำรุง เห็นบรรณศาลาถูกไฟไหม้จึงกล่าวกันว่า พระผู้เป็นเจ้าของเราไปณที่ไหนหนอแล ชาวนาอยู่ท่ามกลางมหาชนนั่นเอง กล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้เผาบรรณศาลาของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น เมื่อได้ยินดังนั้น ประชาชนก็ชวนกันลงประชาทัณฑ์โดยการโบยด้วยหวายบ้าง ปาด้วยท่อนไม้และก้อนดินบ้าง จนบุรุษนั้นสิ้นชีวิต เขาไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ไหม้อยู่ในนรกนั้นสิ้นกาลนาน บัดนี้มาเกิดเป็นอหิเปรตถูกไฟไหม้อยู่ทั่วตัวด้วยเศษแห่งกรรมที่เหลือ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผล เหมือนน้ำนมที่รีดใหม่ในขณะนั้นยังไม่ทันแปลไป ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมย่อมตามแผดเผาคนพาล เหมือนไฟที่เถ้ากลบไว้ ดูก่อนท่านผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรม บุคคลบางคนเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้ว กรรมนั้นยังไม่ให้ผล ก็สำคัญผิดว่า ผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มี จึงชะล่าใจทำอีก และทำไปเรื่อยๆ เหมือนเด็กน้อยเหยียบถ่านไฟที่เถ้ากลบไว้ เข้าใจว่าไฟไม่ร้อน แต่พอเถ้าที่กลบไว้นั้นออกไปสิ้นไป ไฟย่อมไหม้เขาให้เร่าร้อนฉันใด บุคคลผู้ทำกรรมชั่วก็ฉันเดียวกัน เมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผล เพราะผลแห่งกรรมดีบางอย่างคุ้มครองอยู่ เขาย่อมประมาท เพลิดเพลินในการทำชั่วนั้น สมจริงดังที่พระศาสดาตรัสว่า คนชั่วทำบาป เมื่อบาปยังไม่ให้ผลก็สำคัญผิด คิดว่าบาปนั้นเป็นของดี แต่พอบาปให้ผล เขาก็เห็นว่าบาปนั้นเป็นของชั่ว ฝ่ายคนดีทำความดี เมื่อความดียังไม่ให้ผลก็สำคัญผิดคิดว่าความดีเป็นความชั่ว แต่เมื่อความดีให้ผล เขาก็เห็นว่ากรรมดีเป็นความดี